คุณรู้ไหมครับว่าเพียงแค่เรามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเราก็จะอายุยืนมากกว่าคนอื่นถึง สิบ ปี โห สิบ ปีเลยนะ งานวิจัยนี้บอกชัดเจนนะครับว่าคุณออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งคุณจะมีอายุยืนมากกว่าคน cardio อย่างเดียว แล้วก็อายุยืนมากกว่าคนไม่ออกกำลังกายถึง สิบ ปี งานวิจัยยังบอกอีกนะครับว่าการที่เรามีกล้ามเนื้อในวัยหนุ่มสาวภายภาคหน้าตอนที่เราสูงอายุ <laughs> เราเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วกันเนาะ <laughs> เราเป็นผู้ใหญ่วัยทองวัยแพลทินัมนะครับวัย diamond แล้วกันนะครับ อันเนี้ยจะทำให้เรานะครับมีโรค sarcopenia หรือว่ามวลกล้ามเนื้อถดถอยน้อยลงมากกว่าคนอื่น และทำให้เราเนี่ยอายุยืนขึ้น เห็นไหมครับว่าการชะลอวัยการที่เราจะอายุยืนหรือว่าเราจะดูเด็กกว่าคนอื่นไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเป็นแสนๆในคลินิกเลย เพียงแค่คุณลุกขึ้นมาออกกำลังกาย แล้วก็เล่นเวทเทรนนิ่งเท่านั้นเอง คุณก็จะสามารถชะลอวัยดูเด็กกว่าคนอื่นได้ครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ให้ดูเด็กดูหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัยแบบนี้กดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับกับช่อง Young Together แล้วเราจะดูเด็กไปด้วยกันนะคะ